Kalau mau biasa
วันนี้นะครับก็ได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการแข่งขันใน สาม วัน วันนี้จบการแข่งขันสำหรับโมดูลสุดท้ายเกี่ยวกับการตัดเย็บครับ ก็รู้สึกดีใจครับที่สามารถทำได้ตามเป้าหมาย เก็บรายละเอียดทุกจุดที่ Expert แนะนำครับ ไม่ว่าจะเป็นการต่อลายผ้า ซึ่งมีผมคนเดียวที่ทำรายละเอียดต่างๆ ที่จะทำให้เราอะได้คะแนนกลับมาครับ ผมก็พยายามเก็บรายละเอียดทุกจุดเพื่อที่จะไม่ให้เสียคะแนนไป เพราะว่าในโมดูลต่างๆ ที่ผมทำมาอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้าง ในวันนี้ก็คือเก็บรายละเอียดทุกจุดที่ผมสามารถทำได้ แล้วก็สามารถทำเสร็จในเวลาครับ
ได้มาสองอย่างหลักๆเลย คือหนึ่ง ผมได้รู้ ผมได้เอ่อเห็นคนอื่นพูดภาษาอังกฤษ เห็นประเทศอื่นพูดภาษาอังกฤษ พูดกันแบบสนุกสนานมาก คือแบบผมผมมองเขาว่าโคตรเท่เลย ผมรู้สึกแบบ ผมจะต้องกลับไปฝึกภาษาอังกฤษ และปีหน้าผมจะต้องฝึกพูดให้ได้ อ่านให้ได้ ต้องเข้าใจภาษาอังกฤษให้ได้ อย่างที่สองคือผมเห็นสาขาเดียวกันในการทำเขียนโปรแกรมในการ พิมพ์งานเขียนโค้ดต่างๆ เขาพิมพ์แบบโอ้โหปุ๊บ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 คือแบบโอ้โหผมนี่ตกใจเลยเขาพิมพ์ได้เร็วอะไรขนาดนั้น ผมก็เลยแบบจะเอา สองคนนั้นมาเป็นแบบอย่างในการแข่งครั้งนี้เพื่อจะพัฒนาตัวเองต่อไปในในอนาคต